แล้วจะเป่าเพื่ออะไร <laughs> สวัสดีครับ <coughs> Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับนะ เหมือนกำลังจะมีใครบางคนนะครับนะกำลังสับสนอยู่ในหัวใจแน่ๆเลยนะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ดึงดูดคลิปวิดีโอนี้หรือพบเจอคลิปวิดีโอนี้ขึ้นบนหน้าฟีดนะฮะ สองสายนาทีมาบรรจบนะครับคำว่า2สายนาทีในที่นี้หมายถึงสายนาทีแห่งหัวใจเนี่ยที่คุณจะต้องปวดเฮดไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน การกลับมาของคนเก่าในความทรงจำและคนใหม่ที่คู่ควร มาในจังหวะที่พร้อมเพรียงหรือไล่เลี่ยกันเลยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดึงดูดคลิปนี้เท่านั้นจริงๆคนที่พลังงานสัมพันธ์เท่านั้นจริงๆนะถึงจะได้เจอคลิปนี้นะครับ วันนี้ที่ผมตัดสินใจทำคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะไม่ตัดสินนะครับว่า อะไรควรอะไรไม่ควรทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆการตัดสินใจขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่น่ารักของซันเป็นหลักนะครับแต่ผมจะมาลองทำนายแนวโน้มเฉยๆลองดูแนวโน้มจากหน้าไพ่ดูซิ ถ้าคุณเลือก นะครับถ้าคุณเลือกนะเลือกความรักเลือก1ใน2คนนี้นะหรืออาจจะเลือกตัวเลือกที่แตกต่างจากนี้ อะไรคือแนวโน้มถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นบ้าง นะครับดักไว้ก่อนดูเพื่อความบันเทิงโอเคดูเพื่อความบันเทิงนะ แล้วก็ค่อยๆพิจารณาตามไปทีละภาคส่วนนะครับทีละนิดตามเหตุปัจจัยโอเคนะโอเคนะครับผม นะแบบ ตื่นเต้นนะครับไม่รู้ทำไมเกิดความรู้สึกตื่นเต้นหรือดีดขนาดนี้นะครับผมทำคลิปมาตั้งนานเนี่ยไอความรู้สึกแบบเนี้ยไม่ได้กลับมารู้สึกอะไรอย่างนี้มานานมากแล้วนะครับนะ เดี๋ยวดูพลังงานเบื้องต้นของเพื่อนๆด้วยสำรับนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูพลังงานเบื้องต้นก่อน พลังงานเบื้องต้นของเพื่อนๆนะครับนะดูลักษณะ ดูความคิด พลังงานตัวตนของเพื่อนๆเป็นอย่างไรนะครับมาเช็คให้ตรงกัน นะครับนะแล้วคนข้างบ้านเขาบ่นอะไรเนี่ย นะบ่น นะ อยู่ในชุมชนก็แบบนี้แหละเพื่อนๆนะ ถ้าเจอคนที่เขาเคารพซึ่งกันและกันมันก็ดีแต่บ้านผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง ผมไม่อ่านลัคนาราศีดาวจันทร์นะเพื่อนๆนะแต่ผมจะดูไปที่พลังงานของเพื่อนๆเลยกันแล้วกัน ดูเหมือนว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับผม จะคาดเดาได้นะครับมาบ้างอยู่แล้วคืออย่างนี้โดยส่วนตัวเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับนะหรือมีบุญสัมพันธ์ต่อกันเนี่ย สัญชาตญาณของคุณน่ะมันบอกอยู่แล้วแหละว่า เมื่อทันทีที่ฉันได้เริ่มต้น หรืออยากจะเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่นะคนคนนั้นที่อยู่ในส่วนลึกของความทรงจำจะหวนคืนกลับมาเช่นเดียวกัน และดูเหมือนว่าณสถานการณ์ปัจจุบันสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วณปัจจุบันณตอนนี้นะฮะจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับนะจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณ เริ่มต้นกับคนคนหนึ่งนะฮะ เริ่มเปิดใจละกันใช้คำว่าเริ่มเปิดใจเริ่มคุยเริ่มมีการคอนแทคกันบ้างเล็กน้อยแต่ในขณะที่ เริ่มมีการพูดคุยกับคนคนนี้ คนในความทรงจำก็หวนคืนกลับมาในจังหวะที่เป๊ะและทักหาคุณเช่นกันนะ กลายเป็นว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะผมดูใต้สำรับแล้ว ใต้สำรับมันบอกว่าอะไร มันขึ้นเป็น7ถ้วยก็คือเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องเลือกครับ ต้องเลือกและคิดว่าน่าจะเลือกมากกว่า2หนทางด้วยนะแปลว่าคลิปนี้คงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมทำ time stamp ให้นะ ดูทำ time stamp ให้คงต้องได้เลือกกันเยอะทีเดียว ระหว่างคนเก่าที่หวนกลับคืนกับคนใหม่ที่โดนใจที่ตรงจริต คุณจะเลือกใครและถ้าเลือกแล้วอะไรคือแนวโน้มถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น ชัดเจนเลยว่าสถานการณ์นี้คือเกิดขึ้นกับคุณณปัจจุบันแน่นอนแหละตอนนี้นะ ต้องเกิดขึ้นณปัจจุบันทำให้คุณรู้สึกปวดหัวอย่างมากไม่มากก็น้อย นะครับอ่ะ งั้นเรามาเริ่มดู ทางเลือกกันหน่อยดีกว่าผมทำ time stamp ไว้ให้นะอ่ะมาดูทางเลือกแรกทางเลือกแรกน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าจะตรงกับจริตเพื่อนๆช่องผมมากที่สุดนั่นคือถ้าสมมติว่าฉันเลือกคนใหม่และไม่เอาคนเก่าจะเป็นอย่างไรดู storyboard หน่อยสิ ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะครับนะ ดูแบบเอาขำๆฮาๆพอนะดูเป็น what if ไป what if ที่1ถ้าคุณเลือก choice เลือกคนใหม่ เลือกคนใหม่ที่เข้ามาอ่ะดูหน่อยครับสถานการณ์จะเป็นยังไงไพ่อยากจะบอกอะไรขอให้บอกกว้างๆเลยนะ อ่ะดูหน่อยสิสถานการณ์เป็นยังไงEmperor Strange นะฮะ8เหรียญ3ไม้เท้าถูกแล้ว Wheel of Fortune ไม่แปลกใจครับว่าทำไมคุณถึง ค่อนข้างจะเลือกยากเนี่ยไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอายุเท่าไหร่หรือเพศใดก็ตามที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ คนคนนี้หนึ่งแหละคืองานดีมากนะฮะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบมีความอดทนต่อสิ่งต่างๆมีวุฒิภาวะพูดง่ายๆนะขยันทำงานเนี่ยและเป็นคนที่เรียกได้ว่าถ้าขึ้นเป็น Emperor ขึ้นเป็น Emperor นี่แปลว่าก็ต้องมีฐานะประมาณหนึ่งเลยนะคืออยู่ในจุดที่ดูแลตัวเองได้ มีความคิดความอ่านที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะมากนะการเข้ามาของคุณกับเขาเนี่ยน่าจะพบเจอกันในลักษณะของงานนำพาให้พบเจอกันนะครับนะและปรากฏว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะโดนเส้นคุณมากเลยตรงจริตคุณอย่างยิ่งเหมาะสมที่จะมาเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นคู่รัก สำหรับคุณในตอนนี้ คาดว่าน่าจะพบเจอตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะครับเนี่ยดูแล้วนะครับพบเจอกันมาตั้งแต่ต้นปีหรือผ่านต้นปีมาแล้วราวๆ 2-3 เดือนได้คุณถึงได้พบเจอกับคนคนนี้นะ ถ้าคุณเลือกคนคนนี้ล่ะ หมายถึงเลือกคนใหม่คนนี้นะผมดูจากพลังงานของคนคนนี้แล้วก็ไม่แปลกอะว่าทำไมคุณถึงเลือกเขาอะนะเขาหรือเธอคนนี้ อ๋อใช่ครับอายุมากกว่า มีบางคนถามในใจใช่ไหมเมื่อกี้ว่า คนใช่คนที่คุยปัจจุบันอะแล้วเขาอายุมากกว่านี่ใช่ไหมใช่ครับประเด็น สูงมาก เปอร์เซ็นต์สูงมากไม่ใช่ประเด็นโทษที ดูหน่อยสิดูหน่อยสิ ดูสถานการณ์หน่อยถ้าสมมติว่าคุณเลือกคนคนนี้จะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกคนคนนี้นะ ว่าแล้วเชียวนี่มันละครดราม่าชัดๆเลยอะ หลายคนงงดราม่ายังไง ทำใจหน่อยนะ ผมว่าคนเก่าคุณนี่น่าจะลุกแรงอยู่เหมือนกัน มันจะมีปัญหาครับในช่วงแรกๆนะครับในช่วงแรกๆเหมือนกันในการสร้างความสัมพันธ์ครั้งนี้หากคุณเลือกช้อยคนใหม่ นะเลือกคนใหม่แบบ จะคบคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยคนเก่ายังมีบทบาทมาวอแวร์กับคุณอยู่เรื่อยนะครับดังนั้นตรงนี้ผมขอให้ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันในการพูดคุยติดต่อหรือ connection กับคนเก่านะครับ อย่าให้ความสงสารหรือความใจดี มาทำลายคุณได้ในอนาคต อะไรดลใจให้ผมพูดประโยคนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ระวังกันแล้วกันนะถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นใหม่แล้วอะ ก็ไม่ควรมองอดีต นะครับเพราะคนที่อยู่ณปัจจุบันคนใหม่คนนี้ก็เป็นคนที่เหมือนคุณรอคอยมานานน่ะคนที่ตรงสเปคคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่ตรงจริตคุณในหลายๆด้านคนคนนี้ได้มาถึงแล้วคุณรอคอยมานานแสนนาน นะครับนะคนเก่าอาจจะมีข้อดีในแบบของเขาแหละแต่มันไปด้วยกันไม่ได้หรืออาจจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องแยกทางกันอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะแต่ในเมื่อคนนี้ได้เข้ามาในชีวิตแล้วแถมตัวคุณเองก็เปิดใจน้อมรับคนคนนี้แล้วอะนะครับผมไม่ได้เห็นสัญญาณของการปิดกั้นเลยคุณเปิดใจน้อมรับคนคนนี้เข้ามาแล้วดังนั้นขอให้คุณโฟกัสณปัจจุบันนะครับโฟกัสณปัจจุบัน และอยู่กับคนที่เขาแคร์คุณจริงๆดีกว่า ผมว่าคนคนนี้แคร์คุณมากนะดูจากพลังงานแล้วเนี่ย นะฮะ ไอ้ที่ผมเตือนว่าอย่าให้ความใจดีหรือความสงสารมาเล่นงานคุณได้ในภายหลังประโยคนี้ผมว่าเพื่อนๆต้องลองตีความดูนะหากสถานการณ์มันมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมได้พูดไปอะนะครับนะต้องค่อยๆพิจารณาเอานะครับไม่อยากให้อินมากขนาดนั้น นะ โอเค แล้วจะไปได้สวยไหมความสัมพันธ์นี้1ถ้วย โอ้ อย่าถามว่าจะเป็นยังไงเลยผมว่าฉลุยอะ ฉลุยมาก ฉลุยมาก คุณทั้งคู่เหมือน มันอยู่ในจุดที่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ต่างฝ่ายต่างผ่านประสบการณ์และกลายเป็นคนในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยอะเนี่ยผมมั่นใจว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ผมว่ายืด นะครับยืดแน่ๆคบหลายปีเลยอะหลายปีหรือบางทีอาจจะคบกันยันแก่เฒ่าเลยก็มีนะซึ่งอันนั้นผมก็ ยินดีด้วยนะครับนะเขาจะไม่มีเรื่องปวดหัว ไม่มีเรื่องอะไรให้คุณต้องกังวลใจเลยอะสิ่งใดที่คุณไม่ชอบผมว่าคนคนนี้ก็ไม่น่าจะไม่ชอบเหมือนกันกับคุณนี่แหละนะ คุณไม่ชอบแบบไหนเขาก็ไม่ชอบแบบนั้นและคงจะไม่ทำอะไรที่คุณไม่ชอบหรอกนะครับเพราะผมเชื่อว่าตัวเขาเองเนี่ยลำพังก็ไม่น่าจะชอบอะไรแบบนั้นด้วยนะสำคัญที่สุดครับกฎของความสัมพันธ์ครั้งนี้ขอให้คุณทั้งคู่เคารพซึ่งกันและกันก็พอคุณกับคนใหม่อะนะแล้วก็อะไรที่เป็นอดีตอะไรที่เป็นความเจ็บปวดก็ หมายถึงเจ็บปวดที่ผ่านมา อย่าเอามันมาปนกับปัจจุบัน นะครับ มันพังมานักต่อนักแล้วนะคนที่ยังแบบฝังใจจำในอดีตคือการจำในอดีตอะผมเข้าใจมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่คุณต้องเอาปัจจุบันเป็น ที่ตั้งสำคัญอดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขเราเลือกมันไม่ได้เพราะมันผ่านไปแล้วไงเราเจอมาแล้วนะแต่คนคนนี้ณปัจจุบันเนี่ยคือคนที่ คุณ manifest มาเองอะให้ได้พบกัน และเผลอๆตัวของเขาเองก็ manifest ให้มาเจอคุณเช่นกันน่ะดังนั้นแล้วในจุดๆนี้อยู่กับปัจจุบันเถอะครับอยู่กับคนคนนี้เนี่ยถามว่ายืดไหมผมว่ายืดแน่นอนนะครับรับประกันเลยสี่ไม้เท้าลงท้ายเริ่มต้นที่1ถ้วยมีแต่ความ happy มีแต่ความสบายใจเป็น safe zone ที่ดีมากๆนะฮะอันนี้คือ choice สำหรับคนที่เลือกคนใหม่นะ เดี๋ยวผมจะต้องทำ time stamp ไว้หน่อยและถ้า what if กลับกันล่ะ ถ้า what if กลับกัน what if กลับกัน ใครอยากจะฟังยาวๆก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะฟังยาวๆหรือจะกด time stamp อย่างเดียวก็ได้และถ้าสมมติว่าถ้าคุณเลือกคนเก่าล่ะ คนเก่าที่หวนกลับมาอ่ะมาดูเหตุผลหน่อยกลับมาทำไมขอดูเหตุผลนิดนึง ชัดเจนแล้วล่ะว่าสถานการณ์เนี่ยคือมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วล่ะในตอนนี้นะ และคลิปนี้ผมมั่นใจว่า คนดูอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะมันต้องเป็นเคสแบบเฉพาะจริงๆอ่ะถึงจะมาดูได้นะฮะ อ่ะดูเหตุผลหน่อยครับกลับมาทำไม มีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณทั้งคู่ ได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ความผูกพันนี่เอง อ่ะก่อนอื่นผมขออนุญาตเตือนคุณหนึ่งเรื่องกันแล้วกัน บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสถานการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันมีเหตุผลรองรับเสมอ และเหตุที่ทำให้เกิดลักษณะแบบนี้มันเป็นเพราะตัวเพื่อนๆเป็นหลักเอง ในขณะที่เพื่อนๆยังมีใจอาวรณ์กับคนที่เคยห่างหายจากความสัมพันธ์ไป มันยังมีบางส่วนที่ในใจลึกๆยังแอบหวังเรื่องพลังงานใหม่ด้วย กลับกลายเป็นว่ามันคือ การดึงคนสองคนให้กลับเข้ามาในชีวิต ดึงคนเก่ากลับมาด้วย คนใหม่ที่ manifest ก็ดันมาในตรงเวลาที่มันตรงจังหวะพอดีเช่นกัน ในตามหลักพุทธศาสนามันคือหลักเหตุปัจจัย นะครับ ตามเหตุตามผลของมัน ในหลักของกฎของแรงดึงดูดจักรวาลมันก็คือความซื่อตรงของพลังงานที่เกิดจากตัวคุณเป็นตัวเริ่ม นะฮะ ชัดเจนเลยว่าถ้าคุณเลือกคนเก่าหนึ่งเหตุผลที่เขากลับมามันเป็นเพราะว่าความผูกพันที่มีต่อกัน ความสุขนะครับ ทั้งความสุขความทุกข์ประสบการณ์ชีวิตต่างๆที่คุณทั้งคู่ร่วมสร้างมาด้วยกัน มันกลับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจของเพื่อนๆเป็นอย่างมาก ส่งอิทธิพลนะครับ สร้าง Impact ในหัวใจของเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา แม้เพื่อนๆในใจลึกๆอยากจะมีคนรักใหม่ อยากจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่ในใจจริงๆยังมีคนนี้อยู่ในใจเสมอ ไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือเขาจะทำอะไรก็ตามแต่ แต่ผมต้องดูด้วยว่าคุณเลิกกันเพราะอะไรด้วยนะ ต้องดูก่อนนะครับ ผมไม่อยากจะตัดสินว่าใครผิดใครถูกหรอก มันมีเหตุผลของมันเสมอแหละ แต่เอาเป็นว่าการที่เขากลับมา มันเป็นเพราะว่าตัวคุณยังมีความผูกพันกับเขาอยู่นะครับ ถึงขั้นรักได้เลยแหละนะ แล้วตัวคุณเอง ก็จะนึกถึงโมเมนต์ความสุข หรือโมเมนต์ดีๆที่อยู่ร่วมกันระหว่างคุณกับเขาด้วยนะครับ งั้นผมดูย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะ ขอสืบสวนย้อนกลับไปอีกเล็กน้อย อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คู่ต้องแยกจากกัน แยกกันทำไม นะ เพราะดูแล้วคุณก็ยังผูกพันเขามากๆเลย นะครับ ทำไมถึงยัง เนี่ย เดท สิ้นสุดแล้ว อ่ะ สิ้นสุดเพราะอะไร อย่าเพิ่งรำคาญผมนะเพื่อนๆนะ <laughs> ผมก็งงกันว่าทำไมตัวเองถึงแบบรู้สึกดีดได้ขนาดนี้เหมือนกัน แต่ก็ดีแล้วล่ะนะครับ เฟรนชี่ขึ้นเยอะ เพื่อนๆเอ้ย <laughs> เพื่อนๆครับ คือผมเรียกเพื่อนๆก็จริงอะ แต่ว่าผมอะก็อ่อนอาวุโสเนาะ ผมอะน่าจะเป็นรุ่นลูกๆของเพื่อนๆหลายๆท่านเลยแหละ เพราะเพื่อนๆ ถ้าที่ผมดูหลังม่านอะ เพื่อนๆที่ดูช่องผมส่วนใหญ่จะเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับ ก็คือราวๆ30ขึ้นทั้งนั้นเลย นะครับ อ่ะ ผมขอเรียนในฐานะที่เป็นเหมือนกับเป็นสหายแล้วก็เป็นเหมือนลูกชายน้องชายก็แล้วกัน ผมว่าเพื่อนๆพี่ๆ ผู้ใหญ่ที่น่ารักนะครับ เหมือนไม่เข็ดอะ <laughs> ผมขอโทษนะ ผมยกมือไหว้ก่อน เหมือนพี่ๆเพื่อนๆไม่เข็ดนะครับ คือ Knight of Swords กับ3ดาบนี่ผมว่ามันถึงขั้นสุดแล้วนะ ผมว่า สุดยังไง เอาเคสเบาสุดที่ผมเห็นเลยคือ1คือการใช้คำพูดนี่แหละ ผมเตือนหลายครั้งนะครับ แล้วมักเตือนใจตัวเองเสมอว่าเฮ้ยระวังคำพูดนะ คำพูดมันคือสิ่งที่คมและรุนแรงที่สุดกว่าอาวุธมหาปลัยทั้งหลายในโลกนี้ เพราะมันทำลายถึงจิตใจ คุณน่ะอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ผ่านมานะ อาจจะโดนปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ไม่ได้รับเกียรติอย่างที่ควรจะเป็น ถูกดูถูก ถูกต่อว่า ถูกด่า ถูกนั่นนี่นู่นรุนแรง ผมขอโทษนะ จำเป็นต้องเรียนตามตรงแบบนี้ ขออ่านตรงๆนะครับ แต่จะพยายามอ่านให้ซอฟต์นะ แต่ลึกๆอ่ะ Queen of Chalice กับ1เหรียญ คุณกลับมีความหวังลึกๆว่าเขาอ่ะน่าจะเปลี่ยนไปได้ โอ้ตายแล้ว ความคิดอย่างนี้ คือผมก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินความคิดใครอะนะ แต่ผมมองว่า อันนี้คือโดยส่วนตัวผมมองนะว่า ยากอะ ยากนะ ยาก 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 แต่ก็โชคดีนะ ที่คนคนนี้เป็นหนึ่งในเปอร์เซ็นต์อันน้อยนิดที่เขากลับตัวได้ นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขากลับตัวได้จริงไหม เดี๋ยวดูอีกนิดนึงกันแล้วกัน นะ สอง ผมเห็นเลยอันนี้เคสรุนแรง พี่ๆเพื่อนๆครับ อันนี้ผมพูดในฐานะ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นเหมือนกับลูกชาย เป็นน้องชาย เป็นหลานนะ มีอะไรรุนแรงมากกว่าคำพูดไหม ขออนุญาตถาม พูดไม่ได้อะผมพูดไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบกระเทือน เอาว่ามันแรง มันแรงก็แล้วกัน แรงมากอะ แต่คุณมองข้ามได้ โห นับถือเลย มองข้ามนะ คือมองข้ามได้ คุณน่ะมองเห็นข้อดีของคนคนนี้ คุณเป็นคนยอมรับไงว่าคนเรามันไม่ได้ perfect 100% อะ มันมีทั้งดีและไม่ดี คุณน่ะเลือกจะมองสิ่งดีๆ จนบางทีอะมองข้ามอะไรที่มันเลวร้ายในตอนนั้น แต่การที่คุณตัดสินใจเลิก ตัดสินใจจบนะครับ keyword สำคัญมันคือไพ่ใต้สำรับครับ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ในที่นี้อาจจะเป็นเพราะ ตัวคุณได้รับการเตือนสติก็ได้ครับ หรือมีแนวคิดในตัวเองที่เปลี่ยนแปลง ประมาณว่าถ้า อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ถ้ารักกันจริงก็คงไม่ทำร้ายกันแบบนี้หรอก เขาคงไม่ได้รักฉันจริงหรอก ถ้าทำจริง เขาหรือเธอคนนั้นคงไม่ย่ำยีศักดิ์ศรีฉันขนาดนี้ คงไม่รุนแรงกับฉันขนาดนี้ และคุณน่ะได้เข้าสู่วิถีของการพัฒนาตัวเอง กลับมารักตัวเอง อะไรแบบเนี้ยนะครับนะ เลยทำให้คุณได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง ว่าเฮ้ยฉันก็มีหัวใจ ฉันก็มีความรู้สึก ฉันไม่ใช่ของตาย ฉันไม่ใช่สิ่งของที่จะถูกคุณกระทำย่ำยีอย่างไรก็ได้ ฉันมีตัวเลือก คุณก็เลยเดินออกมาเลย นี่ 1ถ้วยกับ1เหรียญในไอ้ควีนถือถ้วยกับ1เหรียญในอีกบริบทหนึ่ง นะครับนะ และเขาคนนี้พอเห็นคุณเอาจริงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าจริงไหมนะ เขาหงอเลย เพราะที่ผ่านมานะคุณยอมเขาตลอดถูกไหม ถามก่อน ไม่ว่าคุณจะเพศอะไรก็ตามแต่คุณยอมเขาตลอดถูกไหม แต่พอถึงบทหนึ่งที่คุณไม่ยอมแล้วอ่ะเขาทำอะไรคุณไม่ได้เลย ทำได้แค่แบบบ่นทำได้แค่แบบสไตล์เขาอะแต่เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เลยเพราะคุณเองอะเวลาเป็นคนเอาจริงขึ้นมาเดทเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความเด็ดขาดนะครับน่าจะเด็ดขาดมากกว่า King หรือ Queen of Swords ซะอีกนะ ถ้าเดทคือบทจะจบคือจบเลยจบแล้วเริ่มใหม่ฉันไม่สนใจ อะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่าลึกๆนะปัจจุบันคุณยังรู้สึกไหมยังรู้สึกอยู่ คุณเป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะครับ แต่ผมอะในฐานะที่เป็นเหมือนเพื่อนเหมือน น้องเหมือนหลานเหมือนลูกชายอะ ผมว่าพวกพี่ๆอะ ใจอ่อนไปหน่อยนะผมว่า หรือผมเป็นคนใจหยาบกระด้างก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ตัวผมเองเหมือนกันนะครับผมอาจจะมองต่างจากเพื่อนๆนิดหน่อย ไม่รู้สิครับผมมองอยู่ในจุดคนนอกอะนะก็เลยอาจจะพูดจาแปลกๆนิดนึงนะครับก็อย่าถือสากันนะถ้ามันฟังแล้วไม่สบายใจผมขอกราบประทานอภัยนะครับหยุดคลิปยังทันนะโอเคเปล่า แล้วคนคนนี้ที่เขาติดต่อเข้ามาเขาเปลี่ยนไปไหมอะผมอยากรู้จัง เขาเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ Five of Swords Temperance Hierophant The Lover เขาเปลี่ยนไปครับเขาเปลี่ยนไปเขากลายเป็นคนที่เปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะ ไม่รู้ว่าห่างกันแค่ไหนนะถ้าขึ้นเป็น5ดาบผมว่าน่าจะ5สัปดาห์ไม่ก็5เดือนน่ะ บางคนอาจจะห่างเป็นปีเลยก็มีนะแต่ว่า5ดาบนี้ไม่น่าจะนานขนาดนั้นถ้ามันขึ้นเป็น5ไม้เท้าเป็นปีได้แต่พอเป็น5ดาบเนี่ยมันก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่ แต่เขาเปลี่ยนไปเขาเปลี่ยนไป นะครับเขาเปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่ใจเย็นกลายเป็นคนที่ มีเหตุมีผลมากขึ้นนะครับและเขาก็มีความชัดเจนในการแสดงความรักกับคุณมากกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนที่คุณทั้งคู่จะเลิกกันซะอีกหรือห่างกันซะอีกนะคือเขาชัดเจนกว่าเดิมมากเลยเขาและเธอคนนี้ชัดเจนกับคุณมากๆนะ แต่คุณดู5เหรียญ รู้ไหม5เหรียญสื่ออะไร คุณระแวงครับ ถูกต้องคุณระแวงและณตามเหตุปัจจัยมันควรจะเป็นเช่นนั้นแหละครับ กระโดนสักขนาดนั้นนะเพื่อนๆย่อมรู้อยู่แก่ใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เคารพของซัน รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมว่าโดนอะไรมานะครับผมไม่พูดแล้วกันนะครับแต่ละคนรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วจะระแวงก็ไม่แปลกนะครับเพราะเจ็บมาเยอะ นะแต่สาเหตุที่คุณเกิดความลังเลอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าคนคนนี้เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจนเกิดความหวังเล็กๆว่าหรือฉันจะลองให้โอกาสเขาดูอีกสักครั้งดีนะ อะไรแบบเนี้ย อ่ะ ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้มัน มีอะไรบางอย่างแวบเข้ามาในหัวนะ มาดู keyword สำคัญสิ คลิปนี้ยาวหน่อยนะเพื่อนๆนะ ยาวหน่อย อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยสิ แล้วคุณควรทำยังไงอ่ะคุณควรทำยังไง คุณควรทำยังไงครับณบริบทนี้8ถ้วย2ไม้เท้า8ไม้เท้า10ถ้วยโอเค สำหรับใครที่กด time stamp ข้ามมาถึงตรงนี้นะครับหรือบางคนดูตั้งแต่เริ่มก็ได้นะครับและอยากจะรู้ how to จะเป็นอย่างไรสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำก็คือคุณลองค่อยๆทบทวนดูสิอ่ะเดี๋ยวมานั่งคุยกับผมนะ คุณลองทบทวนหน่อยกันแล้วกันลองนึกถึงตอนนี้ ดูนะครับว่าณปัจจุบันนะครับนับจากที่คุณอ่ะขออนุญาตใช้เครื่องมือ นับจากที่คุณหันหลังจากคนเก่ามานะครับคุณลองนึกถึงคนเก่าก่อนนะ คุณ นะครับในปัจจุบันมีความสุขไหม มีความสุขไหมใช้ชีวิตโดยอยู่กับปัจจุบันได้ไหม เหมือนขาดหรือเหมือนอะไรไปหรือเปล่านะ และทีนี้คุณลองมองดูอีกคนหนึ่งที่คุณเปิดใจน้อมรับเข้ามาคนคนนี้ก็เป็นหลายๆสิ่งที่คุณปรารถนาและมีอะไรที่แตกต่างแต่อาจจะด้วยความ เจ็บปวดในอดีตมันทำให้คุณระแวงคนคนนี้ได้เหมือนกัน นะไพ่ไม่ได้บอกครับว่าคุณควรจะต้องเลือกใคร หรือควรจะต้องเอ็นเอียงไปทางใดแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณจริงๆก็คือถามใจตัวเองดูซิ ว่าคุณ อยู่ในจุดที่เป็นตัวเองและแฮปปี้ได้แค่ไหน เมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาคุณต้องเลือกครับหนึ่งคนนี้เนี่ยจะให้โอกาสคนเก่าไหมเพราะคนเก่าก็เปลี่ยนไปหรือจะเอาคนใหม่คนนี้ก็ตรงจริตคุณเหลือเกิน เนี่ยหรือคุณจะเลือกช้อยที่3คนเรามีทางเลือกได้เสมอนะไม่ต้องเลือกใครเลย ฉันขออยู่ของฉันคนเดียว ถ้าฉันอยู่คนเดียวฉันไม่ปวดหัวฉันมีความสุขฉันเลือกช้อยนี้ได้ไหมได้ครับ คุณเลือกได้ แต่ถ้าคุณบอกฉันก็อยู่ของฉันมาสักพักหนึ่งแล้วฉันอยากเริ่มต้นใหม่อยากจะจับคู่ จับมือกับคนคนนี้ก็ได้เช่นกันแต่ keyword สำคัญทั้งหมดไม่ว่าจะเลือกใครก็ตามแต่ใจคุณคือคำตอบ ความรู้สึกข้างในของคุณคือคำตอบ นะครับขอให้ตัดสินใจและเลือก choice ที่ดีที่สุดแก่ตัวเองการตัดสินใจทุกอย่างในวันนี้จะมีผลถึงวันหน้าเสมอหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผิดสิ่งที่คนในอดีตทำผิดไปมันไม่ได้ร้ายแรงนะเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดอยากและในใจคุณยังรักเขาอยู่แล้วจะกลับไปคืนดีก็ได้ หรือคุณเป็นคนก้าวเดินข้างหน้าไม่สนใจอดีตอีกต่อไปแล้วมีคนใหม่พร้อมมา support ฉันเต็มที่เพราะคนคนนี้เขาก็ดีในหลายๆด้านนะ คุณจะเลือกคนนี้ก็ได้ นะหรือจะไม่เลือกใครเลยก็ได้ขอมีความสุขอยู่กับตัวเองพอใจกับชีวิตโสดและทำแต่ละวันให้ดีและมีความหมายผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อน ก็ได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นบทสรุปทั้งหมดเลยขึ้นอยู่กับตัวของเพื่อนๆพี่ๆที่เคารพของซันที่น่ารักของซันนะครับว่าจะเลือกช้อยใด คุณเลือกได้ครับคุณเลือกได้โอเคไหมฟังซันคุณเลือกได้ นะครับตัดสินใจให้ดีและรอดูผลที่ตามมาแต่ถ้าที่ผมเห็นอะแนวโน้มที่มันจะดีอะ จากที่ผมเห็นหน้าไพ่มันก็มีแนวโน้มที่มันจะดีได้ทั้งหลากหลายรูปแบบนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเพียงแค่พลังงานหน้าไพ่ต้องดูหน้างานเท่านั้นนะครับนะ คลิปนี้เนี่ยจะมีบริบทที่อาจจะซับซ้อนสักหน่อยนะครับแต่หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะ เข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อในคลิปนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับนะขอให้เพื่อนๆตัดสินใจให้ดีกันแล้วกันนะจะกลับไปหาคนเก่าไหมหรือจะเลือกคนใหม่หรือจะอยู่โสดต่อไปเพื่อนๆเลือกได้นะครับขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของเพื่อนๆมีความสุขและมีความหวังนะครับนะหากคำพูดคำจาใดของผมนะครับซันนะอาจจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักที่เคารพของซันเนี่ยอาจจะไม่สบายใจไปบ้างขอกราบประทานอภัยตรงนี้ด้วยนะครับนะขอกราบประทานอภัยจากใจจริงๆนะครับนะอย่าใส่ใจเนาะอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในนี้แหละเก็บแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ค่อยๆคิดเอานะครับนะไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ